คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ความลับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเทพอิงออกโรง เดนตันดอนชื่อนี้โด่งดังมากใครก็ตามที่อยู่ในวงการคอมพิวเตอร์ย่อมรู้จักเขาทุกคน เขาเป็นผู้อำนวยการของสมาพันธ์แฮกเกอร์เกินมรณามานเป็นรองแค่ประธานใหญ่ของสมาพันธ์แฮกเกอร์นิรนาม แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเคยเห็นประธานใหญ่ของสมาพันธ์แฮกเกอร์นิรนามถึงขั้นที่มีคนเคยคาดเดาว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริงไม่แน่อาจเป็นแค่หุ่นยนต์ เอ ไอ ถึงแม้คำเรียกแฮกเกอร์จะฟังดูเหมือนทำแต่เรื่องผิดศีลธรรมแต่อันที่จริงไม่ใช่แบบนั้น แรกเริ่มสุดแฮกเกอร์หมายถึงยอดฝีมือทางด้านคอมพิวเตอร์ที่มุ่งมั่นในด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่เก่งด้านคอมพิวเตอร์จริงก็ไม่คู่ควรถูกเรียกว่าแฮกเกอร์สมาพันธ์แฮกเกอร์นิรนามแทบจะเป็นแหล่งรวมสุดยอดแฮกเกอร์จากทั่วทุกมุมโลกพวกเขายังเคยช่วย ไอ บี ไอ ช่วยชีวิตตัวประกันจากมือผู้ก่อการร้ายระดับโลกมาแล้วมากมายและก็เพราะประธานใหญ่ของสมาพันธ์แฮกเกอร์นิรนามลึกลับมากเกินไปตอนนี้เดนตันดอนจึงเป็นตัวแทนของคนที่เก่งที่สุดในโลกในด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทางคณะกรรมการเชิญเขามาทำแอปพลิเคชันโจทย์แข่งขัน ถือได้ว่าเป็นการใช้คนเก่งมาทำเรื่องเล็กน้อย แต่เพราะแบบนี้จึงเป็นไปไม่ได้ว่าจะมีคนหาผลประโยชน์จากช่องโหว่ของระบบได้ เว้นเสียแต่จะมีฝีมือเก่งกว่าเดนตันดอน มิฉะนั้นต่อให้อยากเจาะระบบไม่เพียงแต่จะไม่สำเร็จยังจะถูกระบบตรวจพบด้วยซ้ำ ชาวเน็ตในเว็บนอกและบนเวยปัวต่างคาดไม่ถึงว่าแถลงการของคณะกรรมการจะออกมาเร็วขนาดนี้ อีกทั้งยังมีชื่อของเดนตันดอนพ่วงมาด้วย ไอดีซันชัยกับพวกที่เห็นดีเห็นงามในการทักท้วงต่างหายเงียบกันหมด มาแล้วแล้วตบหน้าได้ไวเหมือนพายุทอร์นาโดเห็นหรือยังว่าใช้ความสามารถล้วนๆ ฉันว่าฉันสังเกตเห็นละคนบางคนไม่อยากเห็นพวกเราได้ดีไม่เห็นมีคนติดสามอันดับแรกก็บอกว่าพวกเราไม่ไหวพอติดอันดับก็ยังจะหาว่าทุจริต ปูเสือรอรอบนานาชาติเลยครับผมพอถึงตอนนั้นเผชิญหน้ากันซึ่งหน้าดูซิใครมันจะแหกปากโวยวายได้อีก หลังจากที่ทางคณะกรรมการออกแถลงการไอดีซันชายก็ระงับการใช้งานทันทีแต่นี่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการขุดคุ้ยของชาวเน็ตที่สืบจากร่องรอยอื่นๆมู่อวิซีกลับไม่ได้สนใจอะไรอีกเธอยังคงตื่นเต้น พี่ฉันจะเล่าให้ฟังอันดับหนึ่งของชาติรวมเก่งมากเลยนะ เขาสู้กลับแบบหมัดเดียวจอดภายในเวลาชั่วโมงครึ่งเอง มู่เหวยเฟิงย่อมเคยได้ยินเรื่อง ไอ เอส ซี แล้วเขาลูบหัวมู่อวีซีเธอก็สมัครเหรอ สมัครมู่อวีซีพยักหน้าม สี่เรียนไม่ค่อยหนักฉันมีเวลาทำโจทย์เยอะ ตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดร้อยกว่าของชาติจัดอันดับรวม มู่เหวยเฟิงยิ้มพลางพยักหน้าเก่งจริงๆเลยนะ การแข่งขันครั้งนี้มีนักเรียนมัธยมปลายจากสองร้อยกว่าประเทศทั่วโลกเข้าร่วม มู่อวีซีได้อันดับเท่านี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ทันใดนั้นเซิ่งชิงถังที่กำลังกดพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์มือถือก็พูดขึ้น เอ๊ะเหวยเฟิงนายอยากเจอคุณหมอเทวดามาตลอดไม่ใช่เหรอ เธอบอกว่าเธอผ่านมาพอดีจะแวะมาเยี่ยมนายหน่อย มู่เหวยเฟิงอึ้งเล็กน้อยเธอจะมาเหรอครับ เซิ่งชิงถังยังไม่ทันตอบก็มีเสียงเคาะประตูห้องผู้ป่วย ไม่กี่วินาทีถัดมาประตูก็เปิดออก เด็กสาวสวมหมวกเบสบอลเดินเข้ามา เดือนกันยายนอากาศของตี้ตูยังคงร้อนมากอยู่เธอสวมเสื้อแขนสั้นผิวพรรณขาวผ่องราวกับหยกชั้นดี นี่เป็นครั้งแรกที่มู่เหวยเฟิงเจออิ๋งจื่อจินอย่างเป็นทางการ ก่อนเจอกันเขาเคยจินตนาการเอาไว้หลายครั้ง อย่างไรเสียมู่อวิซีก็เน้นย้ำมาตลอดว่าเธอสวยอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าสวยกว่าคุณหนูไฮโซทุกคนในตี้ตู แต่หลังจากที่มู่เหวยเฟิงได้เจออิ๋งจื่อจินตัวจริงก็รู้สึกว่าใช้คำว่าสวยกับเธอมันยังไม่เพียงพอ พี่สาวมู่อวิซีวางโทรศัพท์มือถือลงเดินเข้าไปหาทันที พี่คะขอบคุณพี่มากเลยนะคะพี่ชายฉันหายสนิทแล้วค่ะ เรื่องเล็กน้อยอิ๋งจื่อจินพยักหน้าเบาๆฉันแค่แวะมาดูยังมีธุระต่อขอตัวก่อน หลังจากเธอทักทายเซิ่งชิงถังเสร็จก็เปิดประตูอีกครั้งมู่เหวยเฟิงเห็นผู้ชายร่างสูงอยู่ข้างนอกคนหนึ่งจากมุมของเขามองไปเห็นเพียงใบหน้าด้านข้างที่หล่อเหลา เขาละสายตากลับมาอย่างรวดเร็ว เหวยเฟิงนายไม่ต้องเครียดนะเซิ่งชิงถังพูดคุณหมอเทวดาบอกว่าเธอรักษาคนโดยดูจากชะตาต้องกันอย่างไรสทางครอบครัวของพวกนายก็จ่ายเงินไปแล้ว แม้เขาจะไม่เข้าใจมาตลอดก็ตามว่าชะตาต้องกันที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ มู่เหวยเฟิงพยักหน้าเบาๆเซิ่งชิงถังหยิบบัตรออกมาปึกหนึ่งยัดให้มู่เหวยเฟิงนี่เป็นบัตรเข้าชมนิทรรศการภาพเขียนอักษรผู้การจัดเดือนหน้าพอถึงตอนนั้นนายคงหายดีแล้ว มู่เหวยเฟิงรับบัตรมาแล้วถามปู่เซิ่งครับ ผู้ชายคนนั้น ใครเหรอครับ เพื่อนของคุณหมอเป็นคนฮู้เฉิงเหมือนกันเซิ่งชิงถังถอนหายใจนี่แหละที่เรียกว่าคนหน้าตาดีก็คบแต่กับคนหน้าตาดีด้วยกัน ด้านนอกโรงพยาบาลตี้ตู บนรถ อิ๋งจื่อจินคาดเข็มขัดนิรภัยพลางถามตอนเด็กๆคุณเคยใช้ชีวิตในตี้ตูเหรอ อืมฟู่อวินเซินตอบครั้งนี้เขาไม่ปิดบังอะไรพี่ชายมาอยู่ตี้ตูตอนห้าขวบ จากนั้นก็เข้าวงการจอมยุทธมือของอิ๋งจื่อจินชะงัก เธอนึกถึงเรื่องเมื่อนานมาแล้วเจียงหรานเคยบอกว่าฟู่หวินเซินเคยเกือบซ้อมคนจนตายอันตรายมากบอกให้เธออยู่ห่างๆไว้ ดูจากตอนนี้คนที่ว่าน่าจะเป็นสมาชิกสายตรงของตระกูลเมิ่งที่เจียงหรานรู้เป็นเพราะตอนนั้นเขาอยู่วงการจอมยุทธ วงการจอมยุทธกับวงการแพทย์แผนโบราณเข้าถึงกันตลอดข่าวก็แพร่ไปได้เร็ว แต่ไม่ว่าจะวงการจอมยุทธหรือวงการแพทย์แผนโบราณต่างก็ตัดขาดจากโลกภายนอก ถ้าไม่มีคนพาเข้าไปก็ไม่มีทางรู้ว่าวงการจอมยุทธกับวงการแพทย์แผนโบราณอยู่ที่ไหน อิ๋งจื่อจินไม่พูดอะไรอีกเธอหลุบตาลงครุ่นคิดถึงจะใช้ไพ่ทาโร่เธอก็ยังทำนายอดีตของฟู่อวินเซินไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยี่สิบปีก่อนเป็นช่วงจุดเปลี่ยนสำคัญ เธอเองก็เคยถามผู้เฒ่าจงเรื่องนี้แต่ผู้เฒ่าจงกลับไม่รู้รายละเอียดเรื่องในตอนนั้นบอกแต่ว่ามีคนมาที่บ้านตระกูลฟู่จำนวนมากเมืองฮู่เฉิงอกสั่นขวัญแขวนไประยะหนึ่ง อิ๋งจื่อจินละสายตา ฟู่อวินเซินหมุนพวงมาลัยรถทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือที่อยู่ข้างตัวก็ดังขึ้นในเวลานี้ ผู้เฒ่าฟู่โทรมา เขากดรับพูดไม่กี่ประโยคก็วางสาย ส่วนทางด้านผู้เฒ่าฟู่หลังจากที่เขาคุยโทรศัพท์กับฟู่อวินเซินเสร็จถึงหันไปมองฟู่หมิงเฉิงกับคุณนายฟู่มีเรื่องอะไรเหรอ ท่านผู้เฒ่าคะมีข่าวดีค่ะคุณนายฟู่ยิ้มหมิงเฉิงกำลังติดต่อบีไมถ้าติดต่อได้อวิเซียงฟังของพวกเราก็จะได้ไปไกลถึงตลาดโลกแล้วค่ะ ผู้เฒ่าฟู่เงียบไปชั่วครู่แล้วค่อยๆพูดขึ้นอ๋องั้นก็ดีสิ เขาเคยได้ยินชื่อบีไม บีไมเป็นแบรนด์หรูที่โด่งดังระดับโลกอยู่ในขณะนี้เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในวงการน้ำหอมเหมือนกับยูรันบีไมเป็นบริษัทในเครือวีนัสกรุ๊ปแต่อยู่ในระดับที่สูงกว่ามากอวิเซียงฟังเป็นแบรนด์น้ำหอมเก่าแก่ของประเทศจีนด้วยเหตุนี้บีไมถึงให้ความสนใจเป็นพิเศษ คุณนายฟู่นึกไม่ถึงว่าดูเหมือนผู้เฒ่าฟู่จะไม่สนใจเธอจึงรู้สึกกระอักกระอ่วน ฟู่หมิงเฉิงเม้มริมฝีปากคุณพ่อครับคุณพ่อพักผ่อนนะครับ พวกเราจะออกไปก่อน ผู้เฒ่าฟู่โบกมือไล่เอนตัวลงบนเก้าอี้ยกแล้วหลับตาลงไม่นานก็ผล็อยหลับไป สองสามีภรรยาออกไปข้างนอก ช่วงนี้ท่านผู้เฒ่าค่อนข้างติดนอนคุณนายฟู่กลับรู้สึกเป็นห่วง พาไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกรอบหรือยังคะ เชิญหมอโรงพยาบาลอันดับหนึ่งมาตรวจแล้วฟู่หมิงเฉิงตอบหมอบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรคนแก่อวัยวะเริ่มเสื่อมก็เลยง่วงบ่อย คุณนายฟู่ได้ฟังก็พยักหน้า เห็นสีหน้าของฟู่หมิงเฉิงไม่สู้ดีเธอลังเลเล็กน้อยสุดท้ายก็พูดขึ้น ฉันว่าท่านผู้เฒ่ายังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะยกอวิเซียงฟังให้อวินเซินต่อให้ตอนนี้คุณติดต่อบีไมได้พอถึงเวลากลัวว่าจะเป็นการช่วยทำผลงานให้คนอื่น คุณพ่ออยากให้แต่เขาไม่เอาฟู่หมิงเฉิงรู้สึกหงุดหงิดยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่รู้เรื่องน้ำหอมปรุงน้ำหอมก็ไม่เป็นแล้วจะดูแลอวิเซียงฟังได้อย่างไรกันล่ะครับ คุณนายฟู่ถอนหายใจเบาๆถึงจะพูดแบบนั้นแต่ใครใช้ให้เมื่อยี่สิบปีก่อนเหอ ไม่มีใครอยากพูดถึงเรื่องเมื่อยี่สิบปีก่อนถึงแม้ตอนนี้จะผ่านมานานมากแล้วแต่ก็ยังฝังใจคุณนายฟู่ เธอส่ายหน้าแล้วลงไปห้องครัว สุดสัปดาห์ผ่านไปอิ๋งจื่อจินกลับเข้าค่ายติวในตอนเช้าวันจันทร์ พอเธอกลับไปก็เห็นเฟิงเย่กับเถิงอวินเมิ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องเรียนใหญ่ บนโต๊ะมีเครื่องมือฟิสิกส์ที่ทั้งสองคนทำเสร็จแล้วแต่สีหน้าของทั้งสองคนกลับไม่ค่อยดี อิ๋งจื่อจินเดินเข้าไปหาสายตาสำรวจเล็กน้อยเครื่องนี้มันพังเหรอ จัวหลีไม่ให้เธอเข้าร่วมภารกิจนี้เธอก็เลยไม่ยุ่ง ด้วยความสามารถของเฟิงเย่กับเถิงอวินเมิ่งการทำเครื่องมือฟิสิกส์แค่นี้ไม่ใช่เรื่องยาก พอได้ยินแบบนี้อยู่ๆเฟิงเย่ก็ทุบโต๊ะด้วยความโมโหจะต้องมีคนแอบแกล้งแน่ฉันกับเมิ่งเมิ่งออกแบบไม่ผิดไม่มีทางเสียได้ มีคนแตะต้องมัน อิ๋งจือจินยื่นมือไปหมุนเครื่องสี่เหลี่ยมบนโต๊ะ ใจกลางของมันถูกทำพังใช้ไม่ได้แล้ว ไม่น่านะเถิงอวินเมิ่งถึงกับงง พอฉันทำเสร็จก็ล็อกเก็บไว้ในห้องใครจะมาแตะต้องได้ อิ๋งจือจินไม่ตอบยังคงจับเครื่องสี่เหลี่ยมตรงหน้า เฟิงเย่เม้มริมฝีปาก เดี๋ยวก็จะมีการทดสอบแล้ว ตอนนี้ทำไงดี ไม่กี่นาทีต่อมากลุ่มอื่นก็เริ่มทยอยเข้ามาพอได้ยินเรื่องนี้ก็อดตกใจไม่ได้ หา ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ ซิวเหยียนหันมาพูดกึ่งยิ้ม พังเหรอ คราวนี้ทำไงดีล่ะเนี่ย ขนาดเถิงอวินเมิ่งกับเฟิงเย่ยังจนปัญญาแล้วอิ๋งจือจินจะไหวเหรอ คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบสองภาพจากกล้องวงจรปิดความรู้สึกที่ถูกบอสเอาคืน ตอนนั้นที่ศาสตราจารย์หมายมาหงมายานให้ก็บอกแล้วว่ากิจกรรมทำเครื่องมือฟิสิกส์ชิ้นนี้ต้องทำเป็นงานกลุ่ม กลุ่มละสามคนช่วยกันทำให้สำเร็จและสุดท้ายจะให้คะแนนจากผลทดสอบ คะแนนนี้จะมีผลต่อคะแนนรวมของค่ายติวครั้งนี้ แต่ละประเทศจะมีค่ายติวบรรดาศาสตราจารย์ก็ล้วนมาจากโรงเรียนชื่อดังระดับโลกสิบแห่ง ดังนั้นหลังจากที่การติวครั้งนี้จบลงคะแนนของแต่ละกลุ่มจะถูกส่งไปที่ทางคณะกรรมการ คณะกรรมการจะใช้คะแนนนี้ทำการประเมินบรรดาผู้สมัครในขั้นต้นหรือแม้กระทั่งอาจมีผลไปถึงการแข่งขันตัดสินรอบนานาชาติ เครื่องมือฟิสิกส์ที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่การจะทำขึ้นมาค่อนข้างซับซ้อน โดยเฉพาะใจกลางของเครื่องมือ นักเรียนกลุ่มละสามคนจำเป็นต้องทำให้เสร็จในสามวัน ซิวเหยียนเห็นชัดเจนว่ากลุ่มของอิ๋งจือจินมีแค่เถิงอวินเมิ่งกับเฟิงเย่ที่ทำมาตลอด ส่วนอิ๋งจือจินไม่ทำอะไรเลย แล้วแบบนี้ยังจะถูกเรียกว่าเทพอิงอีกเหรอ พวกชาวเน็ตก็อวยกันเข้าไปแต่ก็แค่เพราะหน้าตาดี แต่ซิวเหยียนก็จำต้องยอมรับว่าอิ๋งจือจินหน้าตาดีจริงๆ เธอเข้าวงการบันเทิงมาหนึ่งปีเจอดาราผู้หญิงที่ถูกเรียกว่าสวยขั้นเทพมามากมายหลายคน ต่อให้เป็นดาวค้างฟ้าที่วงการบันเทิงยอมรับในขณะนี้ก็ยังข่มความสวยของอิ๋งจือจินไม่ได้แม้แต่ครึ่งเดียว โชคดีที่อิ๋งจือจินไม่เข้าวงการบันเทิง ซิวเหยียนถอนหายใจเบาๆ น่าเสียดาย คนแบบนี้ดันไปเป็นเพื่อนกับซิววี่เสียได้ นี่ก็แสดงว่าพวกเธอเป็นได้แค่ศัตรูกันเท่านั้น ไม่ว่าอิ๋งจือจินจะเรียนเก่งจริงหรือเปล่าแต่เธอจะปล่อยให้ซิวอวีมีกองหนุนเพิ่มไม่ได้ เธอหรือเปล่า เถิงอวินเมิ่งทนฟังคำพูดเสแสร้งแบบนี้ของซิวเหยียนไม่ได้เธอตบโต๊ะใส่แย่ยิ้ม เธอก็อยู่ชั้นสามถ้าเธออยากเข้าห้องฉันก็ใช่ว่าจะไม่มีทาง ตอนเช้าเธอออกไปซื้ออะไหล่เครื่องมือก็ยังดีๆอยู่ พอกลับมาตรงใจกลางกลับไม่อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ซิวเหยียนหุบยิ้มสีหน้าเย็นชาลง เถิงอวินเมิ่งสร้างข่าวลือผิดกฎหมายนะใครจะไปรู้ว่าพวกเธอไปแตะต้องตรงไหนหรือเปล่า พวกเราก็ทำเครื่องมือชิ้นนี้เหมือนกัน รู้ว่าใจกลางของมันพังง่ายแค่ไหนเธอไม่เก็บให้ดีเองอย่ามาโทษคนอื่นนะ เฟิงเย่รีบดึงเถิงอวินเมิ่งไว้แล้วส่ายหน้าให้ ตระกูลซิลมีอิทธิพลมาก อีกทั้งซิลเหยียนยังเป็นคุณหนูใหญ่อย่าไปมีเรื่องด้วยจะดีกว่า ซิลเหยียนหยุดเล็กน้อยจากนั้นก็ยิ้มอีกครั้งแล้วก็เถิงอวินเมิ่งถ้าเอาตามตันกะของเธออิ๋งจือจินก็อยู่ชั้นสามเหมือนกัน ถ้าอยากเข้าห้องเธอไม่ง่ายกว่าฉันอีกเหรอ เถิงอวินเมิ่งโมโหจนหัวเราะให้กับความหน้าไม่อายของซิวเหยียนอย่าให้ฉันหาหลักฐานได้ก็แล้วกัน ซิวเหยียนยักไหล่เหมือนไม่แคร์ยังคงยิ้มเอาสิเชิญไปหาเลย อิ๋งจือจินไม่สนใจเธอมองเครื่องมือสี่เหลี่ยมตรงหน้าต่อสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย อีกสองกลุ่มที่ถามด้วยความเป็นห่วงก็นั่งรออยู่ข้างๆเหมือนกัน ผ่านไปสักพักพวกศาสตราจารย์ก็มากัน ด้านหลังยังมีเจ้าหน้าที่ตามมาอีกสองสามคนพวกเขายกเครื่องจากที่สูงเท่าคนเข้ามา วันนี้เป็นวันทดสอบเครื่องมือฟิสิกส์จั่วหลีตบมืออีกเดี๋ยวเรียงตามลำดับเข้ามา อาจารย์จะจดคะแนนให้ไม่มีปัญหากันใช่ไหม มีค่ะไม่รอให้เฟิงเย่กับเถิงอวินเมิ่งเอ่ยปาก นักเรียนหญิงที่อยู่ข้างซิวเหยียนก็ยกมือขึ้นทันทีศาสตราจารย์จั่วคะเครื่องมือของกลุ่มเถิงอวินเมิ่งเสียแล้วค่ะเข้าร่วมการทดสอบวันนี้ไม่ได้ค่ะ พอได้ยินแบบนี้จัวหลีก็อึ้งเสียหรือเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ใครทำครับใจกลางไม่ไปแล้วเฟิงเย่จนปัญญาศาสตราจารย์จั่วครับให้เวลาพวกเราอีกหน่อยได้ไหมครับ ทำไมล่ะนักเรียนหญิงคนนั้นก็ด่าอกใจกลางไม่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเธอเชื่อมวงจรไม่ดีเองเราควรทำให้เสร็จในเวลาที่กำหนด ซิวเหยียนยิ้มไม่พูดอะไร จัวหลีไม่สนใจเธอเขาขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่สักพักงั้นจะให้เวลาพวกเธออีกครึ่งวัน จากนั้นเขาก็พูดด้วยความจนใจนักเรียนอิงเธอช่วยได้นะ มือของอิ๋งจื่อจินที่จับเครื่องมืออยู่หยุดชะงักเธอเงยหน้าแล้วเลิกคิ้วอย่างใจเย็นเอาจริงเหรอคะศาสตราจารย์จั่ว ก่อนหน้านี้จัวหลียังแอบจับตาดูเธออยู่ระยะหนึ่งเพื่อป้องกันเธอเข้าไปช่วย จริงๆจัวหลีเท้าศีรษะขอแบบเบาๆก็พอ เบาๆพอนะ เขาไม่อยากทนดูอิ๋งจื่อจินรังแกนักเรียนคนอื่น แต่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันก็ช่วยไม่ได้แล้วจะปล่อยให้คะแนนกลุ่มตกต่ำไม่ได้ อย่างไรเสียคะแนนทดสอบนี้ก็ต้องส่งไปให้ทางคณะกรรมการ ถ้าคะแนนขาดหายไปมากก็จะส่งผลไม่ดีต่อเถิงอวินเมิ่งกับเฟิงเย่ อิ๋งจื่อจินจะพยายามค่ะ งั้นเอาแบบนี้จัวหลีตบมืออีกครั้งทุกคนกลับไปก่อนพวกอาจารย์เตรียมโจทย์ใหม่ไว้แล้วเดี๋ยวห้าโมงเย็นค่อยมาทดสอบกัน อิ๋งจื่อจินลุกขึ้นพยักหน้าให้เถิงอวินเมิ่งกับเฟิงเย่พวกเธอไปทำโจทย์เถอะเครื่องนี้ยกให้ฉันเดี๋ยวบ่ายก็เสร็จ วางใจได้ พูดจบอิ๋งจื่อจินก็หยิบเครื่องมือสี่เหลี่ยมเดินออกไป เหยียนเหยียนคำพูดเมื่อกี้ของศาสตราจารย์จัวหมายความว่าไงเหรอนักเรียนหญิงอึ้งทำไมเขาต้องบอกให้อิ๋งจื่อจินเบาๆด้วย ซิวเหยียนไม่แคร์แม้แต่น้อยคงคิดว่าเพื่อนอิงเทพมากมั้งแค่โชว์ฝีมือก็อาจทำพวกเราช็อกตายได้ พอได้ยินแบบนี้นักเรียนหญิงก็หัวเราะใหญ่นั่นน่านะทำพวกเราช็อกคิดว่าจะซ่อมเครื่องมือได้ในเวลาแค่ครึ่งวันเหรือใจกลางของเครื่องมือนี้ไม่มันต้องเริ่มทำใหม่ทั้งหมดเลยนะ จัวหลีให้เวลาเพิ่มอีกครึ่งวันอันที่จริงไม่ต่างอะไรกับไม่ให้ เวลาครึ่งวันแค่เชื่อมวงจรก็ยังไม่พอเลย เรื่องที่ขนาดเถิงอวินเมิ่งกับเฟิงเย่ทำด้วยกันยังทำไม่ได้ อิ๋งจื่อจินคนเดียวจะไปทำได้เหรอ ไม่ต้องไปสนพวกเขาหรอกซิวเหยียนเหลือบตามองไปเถอะกลับไปทำโจทย์ เถิงอวินเมิ่งไม่ไปเธอกำลังตอบวีแชทของอิ๋งจื่อจิน เฟิงเย่ชะโงกหน้าเข้ามาเทพอิงส่งอะไรให้เหรอ เถิงอวินเมิ่งเกาหัวถามว่าซื้ออะไหล่ที่ไหน เนื่องจากมีข้อกำหนดว่านักเรียนจะต้องทำเครื่องมือด้วยตัวเองค่ายติวจึงไม่มีให้แม้แต่อะไหล่ อย่างไรเสียก็ออกแบบมาไม่เหมือนกันอะไหล่ที่ใช้ก็ย่อมต่างกัน เฟิงเย่พยักหน้าไม่ได้ถามอะไรอีก เวลาครึ่งวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตอนสี่โมงห้าสิบนาทีพวกนักเรียนก็มารวมตัวที่ห้องเรียนใหญ่อีกครั้ง อิ๋งจื่อจินยังไม่มา จัวหลีดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือพวกเธอทดสอบก่อนกลุ่มเถิงอวินเมิ่งไว้หลังสุด ถึงแม้กลุ่มของซิวเหยียนจะไม่ใช่กลุ่มที่ผลงานดีที่สุดแต่เธอเป็นหัวหน้ากลุ่ม เธอถือเครื่องมือที่ทำเสร็จแล้วเดินขึ้นหน้าจากนั้นก็ใส่ในเครื่องจักรตรงหน้า ทว่าเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีเต็มๆเครื่องจักรก็ยังไม่ขยับถึงขั้นที่ไม่มีแม้แต่เสียง นี่ก็พิสูจน์ได้ว่าเครื่องมือฟิสิกส์ที่พวกเขาทำออกมาไม่ผ่านการทดสอบ รอยยิ้มของซิวเหยียนชะงักกำมือแน่น อย่างน้อยก็ไม่ระเบิด จัวหลีเขียนคะแนนลงสมุดน้ำเสียงราบเรียบเอาล่ะกลุ่มต่อไป ซิวเหยียนหยิบผลงานกลุ่มตัวเองออกมาก้มหน้าหลบไปยืนด้านข้างอย่างรวดเร็วแก้มเริ่มแดง ไม่ว่าจะในวงการบันเทิงหรือในตระกูลซิวเธอก็ถูกเอาอกเอาใจจนชินแล้วไม่เคยถูกทำขายหน้าแบบนี้มาก่อน ถ้าไม่ใช่เพราะอยากเพิ่มคะแนนนิยมกับช่วยตระกูลซิวผูกมิตรกับคนเก่งเธอไม่มีทางมาเข้าร่วมค่ายติวอะไรนี่หรอก สองกลุ่มถัดมาหลังจากที่เอาเครื่องมือใส่ลงไปในเครื่องจักรก็ทำให้เครื่องจักรขยับได้แต่ไม่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ใช้ได้ได้จัวหลีรู้สึกเซอร์ไพรส์ใช้ได้เก่งมากแล้วดีมาก เขาเองก็ได้ข่าวมาจากทางค่ายติวที่อื่นแล้ว นักเรียนของประเทศอื่นๆก็ใช่ว่าทุกกลุ่มจะทำให้เครื่องจักรทำงานได้ ส่วนกลุ่มที่ทำให้เครื่องจักรทำงานอย่างสมบูรณ์ได้ก็มีแค่กลุ่มสองกลุ่ม อิ๋งจื่อจินมาถึงในเวลานี้พอดีเวลาห้าโมงห้านาที เธอขยับเครื่องมือในมือเดินไปด้านหน้าแล้วเอาใส่เครื่องจักร เถิงอวินเมิ่งแอบกังวลเฟิงเย่ของพวกเราจะไม่ระเบิดใช่ไหม จะเป็นไปได้ยังไงเฟิงเย่มั่นใจมากมีเทพอิงจะกลัวอะไร ประเด็นคือเวลามันน้อยไงเถิงอวินเมิ่งเครียด ไม่รู้ว่าจือจินเชื่อมต่อวงจรทั้งหมดได้หรือเปล่า ซิวเหยียนก็ดอกมองไปด้วยสายตาเย็นชา เธอก็อยากจะรอดูว่าแค่เวลาไม่นานอิ๋งจื่อจินจะโชว์ฝีมืออะไรออกมาได้ ขนาดพวกเขาทำมาสี่วันยังล้มเหลวเธอไม่เชื่อหรอกว่าอิ๋งจื่อจินจะทำได้จริงๆไม่ใช่แค่ซิวเหยียนสายตาของนักเรียนคนอื่นๆก็จับจ้องไปที่เครื่องจักร อิ๋งจื่อจินกดสวิตช์ท่ามกลางสายตาของทุกคน ครืนครืน พอกดปุ๊บก็มีเสียงดังออกมาจากเครื่องจักร จากนั้นไม่ถึงสามวินาทีไฟทุกดวงของเครื่องจักรก็สว่างขึ้น ส่วนอื่นๆก็เริ่มทำงานตามกันมาต่อเนื่องกันทั้งเครื่อง นี่คือการทำงานอย่างสมบูรณ์ เถิงอวินเมิ่งเอามือปิดปากร้องกรีด สายตาของซิวเหยียนเปลี่ยนไปในที่สุดก็มีสีหน้าเคร่งขรึม จัวหลีมุมปากกระตุก กันแล้ว เครื่องมืออันนี้ไม่ใช่ของยากถ้าให้เวลาพอทุกกลุ่มก็สามารถทำให้เครื่องจักรทำงานสมบูรณ์ได้เหมือนกัน ประเด็นคือเวลาไม่พอ แค่ทำให้เครื่องจักรทำงานได้ก็เพียงพอแล้ว เขาอุตส่าห์บอกให้เบาๆอิ๋งจื่อจินก็ยังจะจัดเต็ม ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วทุกคนก็เห็นแล้วจัวหลีถอนหายใจคะแนนเต็ม ไม่มีใครคัดค้าน ซิวเหยียนกำมือแน่นกว่าเดิม นักเรียนอิง เธอเป็นคนมาตรงเวลาตลอดจัวหลีก็แค่ลองถามดูทำไมครั้งนี้มาสายล่ะ อิ๋งจื่อจินเป็นคนตรงเวลาแม้กระทั่งหลักวินาที เขาไม่รู้ว่าเธอทำได้อย่างไร ตรงเวลาเสียยิ่งกว่านาฬิกา อิ๋งจื่อจินปิดเครื่องเอาเครื่องมือออกมาไปเอาภาพกล้องวงจรปิดของถนนตรงจยามาค่ะ เสียเวลาไปนิดหน่อย ศาสตราจารย์จัวลองดูค่ะ เธอเอาแฟลชไดรฟ์วางบนโต๊ะ ถนนตรงจยาก็คือถนนเส้นที่เถิงอวินเมิ่งไปซื้ออะไหล่